สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้พบกับครูบุญเลิศอีกแล้วนะครับ วันนี้ครูจะพาเด็กๆไปฝึกสะกดคำและฝึกอ่านคำที่ประสมด้วยสระเอียกันนะครับ เด็กๆพร้อมกันหรือยังครับ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ฝึกสะกดคำตามครูบุญเลิศได้เลยนะครับ เสีย สอ เอีย เสีย เลีย ลอ เอีย เลีย เมีย มอ เอีย เมีย เบีย บอ เอีย เบีย เงีย งอ เอีย เงีย เนีย นอ เอีย เนีย เชีย ชอ เอีย เชีย เวีย วอ เอีย เวีย เปีย ปอ เอีย เปีย เตีย ตอ เอีย เตีย เกีย กอ เอีย เกีย เขีย ขอ เอีย เขีย เฮีย ฮอ เอีย เฮีย ต่อไปนะครับ เราจะมาฝึกสะกดคำที่มีสองพยางค์กันนะครับ เด็กๆ พร้อมหรือยังครับ พร้อมแล้วไปกันเลยนะครับ สอเอีย เสีย จอไอ ใจ เสียใจ ตอ อัว ตัว มอ เอีย เมีย ตัวเมีย ลอ เอีย เลีย ขอ อา ขา เลียขา ตอ อัว ตัว ตอ เอีย เตีย เตียไม้โท เตี้ย ตัวเตี้ย ขอ เอีย เขีย เขียไม้เอก เขี่ย ดอ อู ดู เขี่ยดู อ อา อา ฮอ เอีย เฮีย อาเฮีย ผอ โอ มอ ผม ปอ เอีย เปีย ผมเปีย งอ อัว งัว งอ เอีย เงีย งัวเงีย เด็กๆ สะกดคำกันได้ทุกคำหรือเปล่าครับ ถ้าเด็กๆ ยังสะกดคำไม่คล่อง เด็กๆ กลับไปฝึกอีกรอบนะครับ เด็กๆ จะได้สะกดคำได้ถูกต้อง ไว้พบกับครูบุญเลิศใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้รับถ้วยทองกันไปเลยนะครับ เด็กๆ อย่าลืมนะครับ ฝึกสะกดคำบ่อยๆ เด็กๆ จะได้อ่านเก่งๆ นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปถัดไป วันนี้สวัสดีครับ